ปี 2569 ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของการเมืองไทย เมื่อการเลือกตั้งทั่วไปจะเกิดขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พร้อมกับการทำประชามติที่คนไทยทั้งประเทศ จะชี้ว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 ควรถูกแก้ไขทั้งฉบับหรือไม่ 1 วัน 2 การตัดสินใจที่จะกำหนดทิศทางอนาคตการเมืองไทยในอีกหลายปีข้างหน้า เมื่อการเลือกตั้ง 2569 เกิดขึ้นเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาด หลังการยุบสภาเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่ผ่านมา ทำให้ไทม์ไลน์การเมืองในช่วงไตรมาสแรกของปี 69 ถูกขับเคลื่อนด้วยการหาเสียง การลงคะแนน และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นักวิชาการประเมินว่าหลังการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ จะเข้าสู่กระบวนการรับรองผลการเลือกตั้ง และการเลือกนายกรัฐมนตรี ก่อนจะได้รัฐบาลชุดใหม่ภายในช่วงครึ่งปีแรกและการเลือกตั้งครั้งนี้มีปัจจัยที่ทำให้เกิดความต่างจากปี 2566 เพราะไม่มีสว.ร่วมโหวต
วิธีการได้มาซึ่งนายกมันแตกต่างจากปี 69 ละ ครั้งก่อนเรามีตัวแปรพิเศษก็คือท่านสวโหวตนายกด้วยนะครับ รอบนี้ปี 69 ไม่มีละ เป็นสสด้วยกันเองล้วนๆนะครับ ความกังวลที่จะทำให้การได้รัฐบาลใหม่ช้าหรือเร็วเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ที่ว่า พรรคอันดับหนึ่ง จะได้ตั้งรัฐบาลหรือไม่ ซึ่งอันนี้มีข้อกังวลคล้ายๆกับปี 66 อยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะมองโลกในแง่ดีหน่อยว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหา หมายความว่าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งอาจจะสามารถรวบรวมเสียงได้เกิน 250 แล้วก็ตั้งรัฐบาลได้โหวตนายกครั้งเดียวได้นายกเลย
ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนชั่วโมงนี้ พบยังมีกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครกว่า 40% นับเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าการเลือกตั้งหลายครั้งที่ผ่านมา ดังนั้นการดีเบตแสดงวิสัยทัศน์งัดนโยบายในช่วงเดือนมกราคม จะเป็นโอกาสทองที่แคนดิเดตนายกจากทุกพรรคต้องแสดงฝีมือเพื่อซื้อใจกลุ่มพลังเงียบ ขณะที่สูตรจัดตั้งรัฐบาลปี 69 จะเป็นการชิงไหวชิงพริบในสามเหลี่ยมอำนาจ ส้ม แดง น้ำเงิน โดยหากประเมินจังหวะนี้ ภูมิใจไทยจะเป็นพรรคที่คาดการจำนวนสสเขตได้ชัดเจนที่สุด จากฐานผู้สมัครเดิม และการย้ายพรรคของอดีตสสหลายกลุ่ม ขณะที่พรรคประชาชนยังได้เปรียบด้านกระแส แต่ความร้อนแรงอาจไม่สูงเท่าการเลือกตั้งปี 2566 ดังนั้นหากพรรคประชาชนได้รับการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งแต่รวมเสียงไม่ได้ ก็มีโอกาสที่ภูมิใจไทยและเพื่อไทยอาจจับมือกันตั้งรัฐบาลข้ามขั้วอีกครั้ง หากคะแนนยังไม่กระจายขาดการเลือกตั้งปี 69 มีแนวโน้มสูงจะไม่มีพรรคใดจัดตั้งรัฐบาลได้เพียงลำพัง
ในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของว่าใครจะสามารถเอาคะแนนมาจากคนยังไม่เลือกใคร คือคนที่เลือกใครไปแล้วเขาก็เลือกไปแล้ว นะครับเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้แต่ละพรรคแต่ว่าคนไม่เลือกใครมันเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับทีนี้ ในขณะนี้ถ้าว่าตามโพลเนี่ยยังไม่มีใครได้คะแนนถึงครึ่ง พรรคที่ยังเป็นอันดับหนึ่งก็คือพรรค ประชาชน นะครับอันดับสองเนี่ยตอนนี้ภูมิใจไทยดูเหมือนจะขึ้นมาแซงเพื่อไทยอันดับสามคือเพื่อไทย การตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่มีพรรคเดียวตั้งได้อยู่แล้ว มันยังคงเหมือนปี66คือ2ใน3ใครจับคู่ใครได้ดังนั้นเนี่ยมันก็ยัง สูตรมันยังเป็นแบบเดิมอยู่นะ สูตรหลัก มันมีรัฐบาลอยู่3แบบ นะครับ1ก็คือ ส้ม บวกแดง2คือส้ม น้ำเงินหรือ3น้ำเงินแดง มีแค่นี้ นะครับ สิ่งที่ จะเป็นตัวแปรนะครับ มันอาจจะมีมากกว่าเดิมตรงที่ว่าการกลับพรรคประชาธิปัตย์ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะไปมีผลมากแค่ไหน หรือในส่วนของพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัส นะครับจะ ได้พื้นที่สสเขต นะครับไปมากขนาดไหน
อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญคือการทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเลือกตั้งและเป็นครั้งแรกที่ประชาชนจะตัดสินโดยตรงว่าสมควรให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า เราก็มีการ เถียงกันในสภา นะครับ เสียงข้างมากของสภาผู้แทนก็อยากจะแก้ไขกับร่างใหม่ นะครับแม้จะมีเสียงบางคนที่บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันปราบโกงอะไรแบบนี้นะแต่ว่าคนที่จะเรียกว่า จะเป็นเหมือนเบรกอ่ะเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นเบรกคือสวจะมาร่างใหม่ทำไมจะมาร่างใหม่ทำไมฉบับนี้มันก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ ข้อถกเถียงจะจบไปเลย นะครับตกลงจะร่างใหม่หรือจะแก้ไขรายมาตรามันมี2อย่างถูกไหม ก็จบด้วยการทำประชามติถ้าเสียงข้างมากของประชาชนเขาบอกว่า ขอร่างใหม่หรือเกิดเสียงข้างมาก จะโดยเหตุใดก็แล้วแต่สมมตินะครับเห็นว่าไม่ควรร่างใหม่ นะครับหลังเลือกตั้งก็มาแก้ไขเป็นรายมาตราไป ฉบับ2560นะมีปัญหาตรงไหนก็มาแก้เป็นมาตรามาตราไป นะครับอันเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่ คู่ขนานกันกับการหาเสียงเลือกตั้งของแต่ละพรรคก็คือว่ากระบวนการที่คนที่อยากให้มีการร่างใหม่เขาก็ต้องมีการรณรงค์ พรรคการเมืองต่างๆก็ต้องมีเรื่องนี้ด้วยว่าเขาจะมีท่าทียังไง
การเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์จึงไม่ใช่แค่การเลือกใครเป็นรัฐบาล แต่คือการตัดสินใจต่ออนาคตกติกาทางการเมืองไทย ท่ามกลางความท้าทายทั้งด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและความคาดหวังของประชาชน 2 บัตรเลือกตั้ง 1 บัตรประชามติ คือ 2 พลังเสียงที่จะกำหนดทิศทางประเทศในปี 2569 และหลังจากนี้กมลเนตรนวลจันทร์ ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน